กราบทักทายสบายดีมิตรรักหักแพงของกระท่อมพิณแคนสุขุสุคนนะครับ มื้อนี้ก็ ตกเย็นมานะครับกลับมา ติดเครื่อง รดน้ำผักให้คุณแม่นะครับผม ซึ่งคุณแม่ก็ได้ปลูกหอมแดงนะครับปลูกหอมแดงปลูกผักกาด ปลูกผักซี่นะครับ หลายๆผักอยู่กำลังลงนะครับ กำลังจะลงผัก แม่เราจะปลูกทุกปีนะครับ ทางพุ่นก็กำลังทำปรับพื้นที่ จะปลูกหมดแล้วครับหน้าบ้านนะครับจะเป็นแตงเป็นถั่ว นะครับ แตงเป็นถั่ว ผักกาดหินนะครับ แล้วหวานหมดนะครับพวกประเภทพวกผัก ผักเสียนนะครับผักแป้นผักเสียนแล้วอยู่หวานหมด อากาศตอนนี้ก็หนาวครับไม่เคยหนาวเยอะมีมื้อนี้ครับในรอบปีครับที่หนาวนะครับ ที่เกื้องก็กำลังขึ้นนะครับบรรยากาศรอบบ้านนะครับ เป็นบรรยากาศรอบบ้านกระท่อมพิณแคนนะครับ บ้านก็ติดถนนสองฝั่งนะครับ เสียงเครื่องก็ ดัง นะครับต้องขอกราบขอโทษขออภัยหลายๆนะครับ ฝั่งนี้จะเป็นทั่วนะครับ คุณแม่เราจะปลูก บ่หลายนะครับจะปลูกประมาณ15วันจะปลูกหลุมหนึ่งชุดหนึ่งจ้ะ เพราะว่ามันจะได้กิน มันบ่เหลือหลายนะครับเพราะได้แบ่งปัน นี่จังตัวแล้วก็ปลูก10ขุมจ้ะแล้วก็แตง ข้างหนึ่ง แล้วอีก15วันนะครับ อีก15วันคุณแม่ก็จะมาขุดหลุมปลูกอีก พอตัวนี้แก่ปุ๊บตัวนี้ก็ต่อกันไปเรื่อยขยับไปเรื่อยนะครับ ขยับไปเรื่อย ส่วนนั่งนี่ก็จะเฮ็ดเป็น แปลงปลูก นะครับกำลังปนนะครับก็อื่นกำลังปนเนาะ กำลังปน ที่ปนยังที่ปลูกเราอยู่หน้าบ้านมันใกล้น้ำสาน้ำแล้วนะครับ ใกล้สาน้ำหน้าบ้าน น้ำก็เริ่มลดแล้วครับเห็นไหมครับลดลั่นลงมาบ่หน่อยแล้วขนาดแรงเมื่อกี้วันเองนะครับน้ำเริ่มหมดแล้ว มันจะถึงสงกรานต์ไหมนะครับการใส่น้ำของระบบที่นี่นะครับ คนใช้เยอะ ปลูก พื้นที่ก็พอเหลือครับแต่ก่อนเป็นร้านปลูกร้านตากกาแฟนะครับ ร้านตากกาแฟ ตรงนี้ก็จะเป็นที่เพาะ ตะกอนกระท่อมเพาะ กระท่อมขายนะครับต้นกระท่อมขายเบียร์กระท่อมขาย 4-5 หมื่นต้นนะครับ <coughs> ที่มันเหลือขายบ่หมดนะครับ ขายได้ ก็ได้ทุนมาคืนอยู่ดอก นะครับ อันนี้เป็นแปลงกำลังสวยๆแล้วครับ อีกประมาณจักอาทิตย์หนึ่งก็น่าจะ นั่นนะครับ อีกมันอันหนึ่งอาทิตย์ก็น่าจะได้ เต็มข้างแล้ว มื้อนี้บ่ได้ หดไอ้ มะม่วงนะครับ มะม่วงออกดอกแล้วนะครับ ต่อแป๊บออกไปหดน้ำ บรรยากาศตอนเย็นๆนะครับ เสียงเครื่อง นี่ขนาดเครื่องเดียวนะครับ พอเครื่องอยู่ที่นี่ประมาณจัก มีอยู่ประมาณจัก หกเครื่องนะครับ ในสระนี่ ดังพร้อมกัน โอ้ย สุดยอดนะครับ ปลูกสลัด อีกอยู่หลังบ้านก็มีอีกแปลงหนึ่งนะครับ ที่เราปลูกไว้ในสวนนะครับ ในสวนจะเป็นแบบนี้แหละครับ เราจะปลูกตรงที่ว่างๆ ปลูกข้าวโพด มันสิเอาข้าวโพดเอาหยังมาลงหดน้ำ เพราะว่ามันจั่งใดก็ต้องหดน้ำ ทุเรียนอยู่แล้วนะครับ